สวัสดีค่ะ พี่น้องเมื่อคืนนี่เรียนอยู่เพชรบูรณ์โอ้เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีค่ะพี่น้อง
โอ้เฮ็ดหยังขึ้นแล้ว
<laughs> ว่ากันว่าเพชรบูรณ์ ตีกันแบบ สิบรอบเมื่อคืนนี่พี่น้องค่ะ ก็ได้ได้เลิกก่อนเวลาคันบ่ตีกันเขาเลยสิบ่ได้ซักผ้าพี่น้อง ก็เลยพากันมาซักผ้าซักแพรอยู่ชัยภูมิ มันห่างร้อยโล ก็เลยมาเดินตลาดกุ๊บกิ๊บค่ะพี่น้องค่ะ มาเคลียร์ มาเคลียร์ไปต้มซุปบ่
ซุปคือใส่เอาบ่มีน้ำซุป
ผัดพริกแกงปลาดุกทอดกรอบค่ะ
มีปลาดุกเห็นไหม น่ากินหลายๆพี่น้องค่ะ กินอย่างดีคือจั่งสิจ่อยพี่น้องค่ะ อยากลดน้ำหนักอยู่เดะ แบบสามงานแล้ว คนท้วงว่าอ้วนขึ้นพี่น้องเราก็กังวลในจิตใจอยู่เดะเราก็บ่มั่นใจอยู่เดะพี่น้องเห็นว่าเราเป็นตลกเราก็อยากงามอยู่เดะพี่น้องค่ะ เออ
อันนี้พาแม่
ใช่
เขาไปใส่บาตรพอดี
ใส่ผ้าอยู่ไส
นี่นะเธอบ่เห็นยัง
อันนี้เด้พาเมียมาใส่บาตรเนี่ย
ไปซื้อน้ำไปใส่บาตรใส่บาตรบ่
ใส่บาตรบ่ ใส่ล่ะเอาหยังใส่ล่ะ
เขาใส่ผักได้บ่ ให้มันไปลวกเอา <laughs> เมาไปที่ทั่ว
เพิ่นเฮ็ดกำลังปิ้งไก่ให้เพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดชุดใส่บาตรให้
อ๋อเด็กก็ได้คุณในทางคุณก็มีร้านปิ้งไก่เธอ
ใช่
คุณเนี่ย
อันนี้หมกปลาล่ะ ยี่สิบบาทหมกปลาดุกอันนี้ซุปเห็ดกระด้าง
อันนี้เนี่ยก็แม่น
อันนี้หมกปลาใส่หัวปีผักชีลาว
อันนี้ก็หมกปลากันบ่ครับ
จ้า ตอนนี้หมกหน่อไม้เลยพอดี
เฮ้ยหมกปลา เดี๋ยว อันนี้สิมาซื้อแล้วอยู่ เออแล้วใส่บาตรก่อน
พาเป็นคือผิงอันนี้เพิ่นคือบิณฑบาตไกลอันเตาไฟแท้เขาได้
หมกปลาก็แซ่บ
พาไปคือบิณฑบาตกลางเตาไฟแท้
นะ อยู่ไส
นั่นเด้ตรงครับ
เอาเพิ่นผิงไฟ เพิ่นผิงไฟ ไปเบิ่งอันนั้นน่ะ ไปหาชุดใส่บาตร
ปานใด
เขาจี้ได้
พอล้มปานใดพอออกจากบ้านงานมันไปแล้วไปพอ
ตามไป
ทันบ่ล่ะ ไปไปแล้ว
คุณไปแล้ว รวบรถ
ไปแล้วเป็นบ่ลีลาหลาย
เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีกค่ะ มีหลายวัดอยู่จ้ะ
แม่นอยู่บ่ค่ะ
นี่ดิ พวกนี้เพิ่นกันมา
จ้ะ
เอาเฮ็ดหนูเป็นถุงได้บ่
นี่
ค่ะ
ถุงละปั้นได้บ่
ฮะ
ถุงละปั้นได้บ่ใส่บาตรอะ
ใส่บาตร
เขาเอามือเขาจับใส่เลยค่ะใส่ในบาตร
เจ้ มันสิบ่แปดเข้าเพิ่นติ
บ่ค่ะบ่เป็นหยังข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเพิ่นใส่นำกันได้
<laughs> เจ้ เขาไปหมดแล้ว
เอาถ้าได้จ่ายเงิน
โอ้บ่ได้จ่ายเงิน <laughs> โอ้ยฉันตกใจเลย เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ไป
อืมต้มยัง
รับอะไรดีคะพี่รับ
อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
อ่าแกงเผ็ดหมูค่ะแกงป่า
อ๋อ ไปซื้อหมกปลาก็จะกินหมกปลา
พี่น้ำไปใส่ละพี่น้ำซื้อบอกม่วง
พี่นาไปซื้อกล้วย
บอกม่วงอ๋อกล้วยจ้ะเอาเป็นบอกม่วง
ตลาดหนองบัวระเหว ใช่ไหม
ตลาดเช้า
ตลาดเช้า
เอออยู่เจ็ดบ้านกำนันค่ะ ก็พี่น้องกันว่าก็ไม่ไงก็ไม่ไงแดงกับน้องไม่ไงปอด
พาเพิ่นมาอยู่บ่แม่ พาเพิ่นมาอยู่บ่
มาจ้ะ
อันนี้ปลายังแม่
ปลาดุกตลาดเขานี่แหละ
ปลาดุกอันนี้เด้
อันเดียวกันจ้ะ
อันนี้ผักอันนี้ของก่อนมันแซ่บแล้วผักอันนี้เอ๊ะ
เแบบพายุโฮม
หวานแกง
เออ
พายุโฮม
มาล้มมาบ่
ผักอีหง
ดูดีๆแน่กล้อง ตอนนี้ค่ะ
มันต้องใส่หอยแล้วผักอีหง
น้ำพริกปลาทู
อันนี้ซื้อไปกินหรือซื้อใส่บาตรเนี่ย
ยังซื้อกินซิ อันนี้ยังอ่ะ
ลูกเห็ดกระด้างล่ะแซ่บจ้ะ
เอาสองอันนี้ เป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทจ้า
หมดปลาซุปเห็ดกระด้างค่ะ สี่สิบบ่ค่ะ
จ้า ลูกชายแม่
ถ้าแม่เป็นที่บอก
เออคือกันเหรอ
เขาไปหาซื้อ
บ๊ายบายพี่น้ำ
กันบ่กลับให้ผัวไปกลับไป
หาซื้อลวกผัก
ยายลาดก็บ่กลับ
เออหลวงพ่อไปแล้วไง
พฤติกรรมไม่อีกแล้วนะ
เอาเพิ่นคือสิวนหลายรอบแท้
เป็นวัดอื่น
โอ้ ว่าว่าเดี๋ยววนสองรอบ
ยิงไม่กินเลือดละ
เดี๋ยวเพิ่นวนมาอีกแล้วเอ้าวัดเดียวตลอด
ไม่ต้อง ไม่แล้ว มีมึงเขาบอกกล้า
บ่ พากันมาแต่ใส่กันแต่เช้าแท้ลูก
ยังมาได้เพชรบูรณ์เนี่ย
มายังน่ะพากันมายัง
มารับมื้อแรกนี่ล่ะจ้ะ
มาลำเมือง
โอ้มาล้างมาแรงระเบียบอ่ะเจ้
มันเลิกเร็วเมื่อคืนนี่เขาตีกันก็เลยตำรวจสั่งเลิกก็เลยได้มาฮอดเช้า
เอ้า เอาตีนึกว่าจะตีกันแต่บ้านละเว้ยเพชรบูรณ์ก็ตีเป็นจ้ะ
ถ้าไปใส่บาตร
วีเวฟว่าอยากเอามือจกน่ะ
ตี
เออก็ใส่เป็นอะไรเลยไม่ต้องเอาใส่ทุกอัน
ใส่ถุงเดียวก็ได้เพิ่นเอาไปแยกคือเก่าไปฮอดวัดน่ะ
เออ
เย่
แมนแมนแมน
เอาใส่ถุงเดียววางลงโลดเออ
เขาตีกันล้ำเลิกไว้ เพชรบูรณ์มาที่ไว้
พี่น้ำบ่ใส่บ่
เพชรบูรณ์ หมอลำหอดแล้ว หาพักผ่อนโลดผุนริมหนองพุ่นเด้อมองเล่นมองเที่ยว
เธอนี่เธอว่าจะกินหรือว่าเธอใส่บาตรเลยน้ำฉันอะ
ไม่ได้กิน
ริมหนองพุ่นน่ะริมบึงพุ่นเด้
อันใส่บาตรใส่ละ
ฮะ
อมองพักผ่อนนอนยามมื้อเว้นไปเลยนอนสบาย
ใส่บาตรใส่ละ
มีบ้านทรงไทยมีบ้านทรงไทยอยู่นั่นน่ะไปนอนเลยสบายสนุก
ไป
พุ่นละบ้านทรงไทยริมบึงพุ่นล่ะ เออ หน้าไม่ไหม้ไรอัน มันเหมือนหางเคียงที่มาไว้
บรรยากาศพี่น้องมาแล้วก็ได้ใส่บาตรเลย
จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
เอาใส่บาตรแล้วก็เต้นให้แม่เบิ่งจักท่าแหน่คันหางเคียง
เลิกตีใดน่ะเลิกตีใดนั้น
ตีสามครึ่งเมื่อคืนนี่
เลิกตีใดตีสี่ครึ่งคือสาวน้อยอีกบ่
ที่ว่าแจ้งคุณบ่แม่เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้บอก
เล่น
พี่เดียวเจ้านี่เป็นตาแซ่บเลย
ซื้อส้มผักละขันหนึ่ง นะคะแม่
ต้มหา
แม่ได้นอนบ่นี่แม่
อุ๊ยเมละมด
ได้นอนบ่
แม่หมากละมุด
บ่บ่ได้ไปเบิ่งไสดอกค่ะอยู่แต่บ้าน
เด้ อืม
เอาไปน่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้ว
อยู่อำเภอ
ได้ลวกผักค่ะพี่น้องลวกผัก
ใช่ค่ะอยู่ที่ตรงตลาด ตู้ก็ตื่นเช้าแท้ คนสวย
ซื้อหมากไม้นะคะ
เอาฝากแหน่
เอาเลยซื้อเลยนั่นแหละเคยจะ
ร้านเยอะมากเลยนะคะแนวกิน ขอปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้แสดงอยู่ที่หนองบัวระเวนะคะพี่น้องชัยภูมินะคะ
ลูกพับ
ค่ะ
ลูกพับพับมั้ง
หก
มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วค่ะอีกห้าเดือนค่ะ <laughs> บ่ใกล้เลยอีกห้าเดือน
แปด
พี่น้องไกลใส่ก็ไปให้กำลังใจหันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ไงนั่งกี่พวก จักหน่วยแล้วนะ
<laughs>
แล้วก็สรุปครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด